โอ้ยมันสิสมัคร
บ่ต้องคายเม็ด ไปคายเม็ดสิกินหยัง
ให้เม็ดเดียว
สวัสดีพี่น้อง มา มากินบักเอ่อ บักอีหยังเออตุจ้าแล้ว
บักอัน บักแงวจ้ะ
บักแงว บักแงวเฮ็ดแจ่วน้ำปลาพริกผงข้าวคั่วเด็กน้อยมาซิมึงแม่พิมพ์มาแงวกินมึง
โอ้
นี่นี่ก็อยากกินน้ำข้าข้อนี่ บักเสลึงตึงเลย <laughs> ข้าข้อบักเสลึงตึงเลย อือหือ มามามากินบักแง้วครับแพ้ว่า ยังไง สมขี้แตกวะ แก้ง่วงพี่น้องแก้ห้อนแก้แดด คือบ่บีบใส่เมิดล่ะ ต้นสมก็มีต้นออกเปรี้ยวอมหวานก็มี เห็ดแก้ว เห็ดแก้วน้ำปลา แก้วปลาร้า ข้นพริกผงข้นข้าวคั่วชูรสใส่ อุ้ย สุดยอด สดใช่ไหม
ส้ม อืม
นี่นี่กินบ่ได้ ข้าข้อเด้ ป๊าดคือมาหอดมาเอาเถอะมึงนี่ อืม ขนาดนี้นี่น้ำลายไหลน้ำ อืดเอาครับ
บ่ทันได้อาบน้ำให้ฮอดนี่นี่
เดี๋ยวยังอาบ เพิ่นกลืนน้ำลายน้ำเพิ่นอยากกิน
กินบ่ได้ลูก
อืม กินบ่ได้พอแล้วบ่ คือกินทำไมแท้
กินที่กินอีกอยู่กินเลี้ยงบ่ได้
เตี้ย ชิมมึงก่อนใช่คำ อืม ต้องกลืนเหมือนได้
อืม ลืดไป
ลืดเหมือนได้ อืม <coughs> โอ้ยเหยียบตายขึ้นดัง โอ้ย ขึ้นดัง โอ้ยโอ้ย
มันกินบ่ได้เด้ลูก
กินไม่ได้แน่แน่ เรียนได้อยู่ ขึ้นดังขึ้นดังพี่น้องอืม
ขึ้นดังตะหน่อย
แต่ว่าแซ่บปะ
แม่ไปเจอ
อืม เปรี้ยวอมหวาน
อืม
อืม รส เผ็ดน้ำปลาร้านัวๆ เปรี้ยวอมหวาน อุ้ยขึ้นดัง ระวังลูกเอาก็ปาก โอ้ย เอ้ย บ่ไหวบ่ไหว อย่าเฝ้าเล่งน้ำเด้อเฮ้ยกินแล้ว มา กินบักแง้วเอ้ยบักแง้วมันบ่เอิ้น
อืม
กับแพรว่าพี่น้องอืมแมงบ้านลง ครับแซ่บ สม สมเปรี้ยวอมหวานเอ้าหญ้าไปใส่ โอ้ยไปตากแดดอยู่พุ่น เกี่ยวหญ้าบ่ เกี่ยวออกหญ้าออกจากห้องครัว เดี๋ยวอื่น มือฮื้อเพิ่นก็สิลงเสา เฮ็ดห้องครัว หญ้าเคลียร์ โอ้คือถอดเสียวจังสันฮะฮ้อนหลายวะฮ้อนหลายวะ <laughs> ฮ้อนหลาย
อันนี้เที่ยวยังใส่อะ
ถอดเสีย ฮะ
เอายังไง
มองนี้ใส่ประตู ประตู ประตูออกของครัวแล้วมองนี้ก็สิแอมขึ้น แอมขึ้นประตูออกของครัวมองนี้นั่นเด้บานประตูอยู่สร้างมาแล้ว อันนี้ก็สิแอมห้อง แอมห้องมองนี้
ใส่คันไดสบาย
ฮะบ่ได้ใส่บันไดดอก พักมาพักเดียว ทดลดลงพักเดียว ลดลงพักเดียว
ฮะ
ลดลงพักเดียว <laughs> โซ่นมบ่ฮ้อนบ่มาเกี่ยวหยังหวาเขาบ่ให้เกี่ยว
เอาบ่
พุ่นน่ะ
เอาเกี่ยวแล้วสิได้
อันนี้ก็สิใส่เสานี่
ค่อยกิน
ห้องครัวกับห้องน้ำ
ก็ปลูกไว้ยังสั่น
ห้องน้ำก็สิอยู่ฝั่งนี้ห้องครัวก็สิอยู่หม้องนี้ แล้วก็ประ
ก็ไม่ลังหน่อยเลยนี่
แล้วก็สิประตูออก
ข้างหน้าก็จะบ่สนออกบ่
ข้างหน้าก็มุกอีกกันเด้
ฮะ
ข้างหน้าก็ทดออกอีก ทดใส่มุกอีก
ทางนั้นเฮ็ดประตูลูกใช่บ่
เออ ประตูรูดคือยังเฮียนไงประตูกระจกไงประตูกระจกไงมองนี้ก็เหลือพื้นที่ไว้
ดึงสร้างลงน่ะ
ประตูคือจังเฮียนเจ้าอะแหม
อ๋อ
อันนี้ก็สิ
เอากระจกซะบ่
ไปปลูกผักปลูกหญ้าได้อีกพี่น้องไปปลูกเอ่อไผ่ปลูกหยังเป็นร่มเงาอีกหมองคุณก็สิเฮ็ดนาฮะโอเคพี่น้องแดดแดดไปก่อนสวัสดีครับ